ลืม
ลืมหยังครับ ลืมซ่องบ่
ลืมอยู่บุรีรัมย์บุรีรัมย์ได้บ่ดิ
ลืมซ่องอยู่บุรีรัมย์ตายกู
โอ้ยตายแล้ว
ยบัตรที่นี่
ตายลีลาอยู่นั่นแหละ ตายตาย
มองนีลาเฮ็ดให้เพิ่นด่า
ลีลาอีกแล้ว
อ่าใครยังไม่ด่าฝากด่านะครับ
ใครยังไม่ด่าฝากด่าด้วยนะครับ
เออ
เพราะว่ายิ่งด่ายิ่งดังโอ้ย
ด่า
ให้ข่อยเว้าไปทั่วแต่นอกพวกเจ้านี่
เขาว่า เขาว่าถ้าเปิดอยู่ที่สุรินทร์จะถูกทุกงวดเลยนะ
มา แมนเที่ยว
เป๊ะเป๊ะเลยนะ
เที่ยวนั้นเปิดอยุสุรินทร์ก็ถือเนาะ
ครับ
เจ็ดเก้าตรงๆเลย
อ่าเจ็ดเก้าตรงๆนะครับ
ครับ
อ่าซองนี่ถือว่าเป็นซองแรกแห่งปีนะครับ ปีหกแปดนะครับ
ครับ
ปู่เพิ่งจะปล่อยซองมาเป็นซองแรกนะครับ อ่าซื้อซองนี่หลายๆคนอาจจะสับสน
ครับ
บางคนบอกว่าซองละห้าหมื่นซองละ
สองละแสน
แสนซองละ
แสนล้าน
ห้าล้านซองละอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ปู่เลยเปลี่ยนชื่อนะครับ ไม่เอาเป็นซองละล้านซองละหมื่นซองละอะไรไม่เอาแล้ว
ซองนี้ไม่มีราคา
เอาเป็นซองปู่สถานธรรมนะครับซองปู่สถานธรรมเท่านั้นนะครับ ของแท้ของจริง
ครับ
จาก
ปู่สถานธรรม
จาก
ปู่สถานธรรมนะครับ
อยู่อำเภอไหนตำบลไหนครับ
อยู่อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับหนึ่งซอง ได้หลายซองก็เก่า
อ๋อ ซองนี้คือกำหนดการคือเก้าสิบวัน
ครับ
เก้าสิบวันหนึ่งครั้ง
ครับ ไม่ได้ไม่ให้ทุกงวด
อ่า
ไม่ได้ให้ทุกงวด
อ๋อ
สามเดือนครั้งหรือสี่เดือนครั้ง
แล้วปีหกแปดนะครับ เป็นซองแรกนะครับ เป็นซองแรก หลังจากซองนี้ก็ต้องรอไปอีกสามเดือนนะครับ
ท่านไม่ได้แอบดูใช่ไหมครับ
อ่ะ ผมยังผนึกเต็มที่เลยนะครับผม
อ่าลองลองดูก่อนว่า
โอ้ประทับ
นอน
ไม่มีรั่ว
ตาพร้อมเลยครับ
กอดอยู่ทุกคืน
ไหล ไม่มีรั่วไหล
ปูเน้นนะครับ ปูเน้นให้เปิดเวลา
อ่า
เวลาให้เปิดปู่เขียนว่าสิบสิบหกจุดสาม
ครับ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าสี่โมงเย็นเนาะน่าจะเป็นสี่โมงเย็น
ครับเป็น
ตอนนี้ใกล้เวลาแล้วนะครับนี่
เอาเอา เว่าโดนแล้วบ่นี่
ตอนนี้สี่โมงกับแปดนาที
เพิ่นเพิ่นสีด้าหลายกว่าเก่าอะนะ
ตอนนี้สี่โมงกับแปดนาทีนี่ครับนี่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 
อ่ะ
สี่โมงกับแปดนาที
มันเหลือเวลาอีกหา
อ๋อ
นะครับ
นาที
ได้อีกหานาทีบ่
สี่โมงกับแปด
เออ
เว้าไปก่อนเนาะ
นาที
บอกไปก่อน
ได้ครับ
พอเพิ่นเพิ่นด่าไปก่อนเรื่อยๆ
แมน
ถ้าเปิดไม่ตรงเวลามันจะเคลื่อนนะครับ
อ่า
อ๋อมันจะเคลื่อนบ่
เท่าไหร่นะเวลาเท่าไหร่
มันจะเคลื่อน
ไม่เปิดเวลาเท่าไหร่
อย่าด่าผมเลยเด้อด่าด่าแอดมินทุกช่องนำเพราะว่าเพิ่นบอกว่า
ตอนนี้เก้านาทีแล้ว เหลืออยู่สี่นาที
ให้รอนะครับ
สิบหกสามนาทีไม่ใช่เหรอ
สี่โมงเท่าไหร่นะ สิบหกเท่าไหร่
มันเกินแล้วครับนี่
สิบหกจุดสาม
ฮะ
เกินแล้วน่ะ
มันเกินมา
มันเกิน
เกินมา
แล้ว
แล้วเกินมาสามนาที
แล้วเกิดแล้ว
โอ้เกินสามนาที
ครับ
เกินสามนาทีแล้วครับ
เอา
แจ้งก่อนบางคนไม่รู้จักปู่สถานธรรมนะครับ ปู่สถานธรรมอยู่ที่สถานธรรมพรหมปัญโย หมู่ที่ห้าบ้านคอยตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผู้ใดอยากเดินทางไปกะปักหมุดไปได้เลยนะครับ
ติดต่อแอดมินได้
ครับอ่าหรือว่าติดต่อทางแอดมินทุกช่องก็ได้เนาะ
เอา
เปิดเถอะครับ
รุ่นนาทีระทึกครับผม
เอาก็เปิดเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
เปิดเถอะครับ
นาทีระทึกมาแล้ว
เปิดแล้วครับ
ผม
แถมแถมแถม
เนี่ยสีก็เห็นเห็นเลยเด้อครับนี่
อ่าค่อยๆสิ
โอ้ยตาพันออกอยู่ครับผม
เอฟซีให้แล้วนี่
อ่ะ
เปิดทางทางทางพี่ก่อนนะครับแล้วค่อยอวยด้วยครับเด้อ
ลีลาอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวก่อน ต้องให้คนเปิดดูก่อน
โอ้ย
เพิ่นสีดาบัดนี้แหละเนาะ
บึบ บึบ
มันด่าแล้ว
ท่านใดที่ยังไม่ได้ด่าฝากด่าด้วยนะครับ
โอ้โหโอ้ย
ทั้งพี่ครับทั้งพี่ก่อนแล้วค่อยอวยครับ
เดี๋ยวน้ำมาก่อน
เอาโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เออ
คืองามแต่มีมีสามสอง
อ่าใครกันว่าใครกันอยู่นี่ว่า
ทำไมมาตรง
ด้วย
บอกทางบอด
กันเลยเนี่ย เออ
เปิดแล้วครับ
เออเอา
สถาน
เอาเอาซองนี้เก็บมาตั้งนานแล้วอ่ะ
อ่า สถานธรรมมาตรงกับมาตรงกับของอาจารย์ล้ำ
ไว้ค่ะ
อ้าว
อะ
เป๊ะไหมอะ
เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์เลยนี่
ซองนี้เก็บมา
ครับ
เออ
จากได้บุรีรัมย์นะครับสามวันที่แล้วนะครับ
เจ็ดสามสองสามนะครับผมซองของปู่สถานธรรมหนึ่งหกสาม
อะฝั่งฝั่งนี้ได้ยัง
กับเก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสองเลย
อะ นี่ครับ
เอาแคปเลยทุกคน
แล้วก็สามสองเลย แล้วทำไมมันต้องตรง
แคปเลยแคปเลยนะครับ
เก้าก็เป็นหกก็ได้หก
กันขนาดนั้น
ไม่ได้มีทุกงวดนะครับ
เจ็ดสอง
ไม่ได้มีทุกงวดปู่สถานธรรมสามเดือนจะให้ครั้งหนึ่งนะครับ
อ่า
อืม
อะเดี๋ยวให้ฝั่งนี้ถ่ายชัดๆก่อน
ยางเข้ามาหน่อยหนึ่งครับ
ขยับเข้าไปยาง
อ่
ครับ
เข้าไปบอก
าโอเคครับแล้วก็
พอครับพอพอ
อ่า
กำลังเฮฮาเลย
โอ้ยเฮฮาครับ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดและไม่คิดคาด
แบบเฮฮาเลยนะครับ
อ่าอวยๆไปเลยครับหมุนไปเลยครับผม
อ่าครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมุนช้าๆครับ
ครับ
หมุนไปเลยครับ ได้ทุกช่องครับ
เจ็ดสามสามสอง
จะเอ
โอ
หนึ่งหก้สาม
ยบังเอิญคือบังอ่อน
มันมาตรงกันได้จังไดนี่เอา
บ่ได้ครับ คนเปิดกับบ่หูเรื่องเลยครับผม
นี่เป็นลายมือปู่นะครับ
บอครับ
สถาน
เป็นลายมือปู่นะครับ
จริงสามสองก็มีล่างสามสองนี่เนาะ
อาจารย์ล้ำบอกขนขนคิงลุกผมกับขนคิงลุกคือกันครับเพราะจะเปิดมา
มาดูเด้อผู้ใดเล่นหวยเล่นเลข
อะ
ไว้ตัวเดียวกันเหรอครับ ตรงเป๊ะเลย
มันมีเลขอย่างแน่นี่สามสามเจ็ดสามสอง
โอ้ตัดไปเลย
หนึ่งหกสามเก้าเจ็ดสอง
เอ้ยของแท้เลย
ของแท้ได้นี่
จึ๊บโอ้โห คืองามเทเลขนี่
ไปนะครับผมฟองซองปู่สถานธรรม
อะครับ ลำลากันไปคร
ครับ
คร
ครั
บ
สวัสดีค่ะ
ับ
ับ
สวัสดีค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะ
ใคร
สวัสดีครับ
ใครสิดาก็จะดาหลายเด้อนะครับพี่น้องเนาะเออ
จะได้หลายเด้อ
ให้เราให้จอย
บ่ได้ลีลาครับเปิด
มาได้เวลานะครับผมเนาะ
เปิดตามเวลาอันสมควร
เปิดตามเวลาของปู่สถานธรรมที่ให้
ครับผม
ใครที่ยังไม่ด่า
มานะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนำไปพิเคราะห์
หนึ่งซอง ได้หลายซองกว่าเก่า
อ๋อ ซองนี้คือกำหนดการคือเก้าสิบวัน
ครับ
เก้าสิบวันหนึ่งครั้ง
ครับ ไม่ได้ไม่ให้ทุกงวด
อ่า
ไม่ได้ให้ทุกงวด
อ๋อ
สามเดือนครั้งหรือสี่เดือนครั้งก็
แล้วปีหกแปดนะครับ เป็นซองแรกนะครับ เป็นซองแรก หลังจากซองนี้ก็ต้องรอไปอีกสามเดือนนะครับ
ท่านไม่ได้แอบดูใช่ไหมครับ
อะ ผมยังผนึกเต็มที่เลยนะครับผม
อ่าลองลองดูก่อนว่า
โอ้ประทับ
นอน
ไม่มีรั่ว
ตาพร้อมนะครับ
กอดอกทุกคืน
ไหล ไม่มีรั่วไหล
ปูเน้นไหมครับ ปูเน้นให้เปิดเวลา
อ่า
เวลาให้เปิดปู่เขียนว่าสิบสิบหกจุดสาม
ครับ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าสี่โมงเย็นเนาะน่าจะเป็นสี่โมงเย็น
ครับเป็น
ตอนนี้ใกล้เวลาแล้วนะครับนี่
เอาเอา บอกโดนแล้วบ่เนี่ย
ตอนนี้สี่โมงกับแปดนาที
เพิ่นเพิ่นสีด้าหลายกว่าเก่าอะนะ
ตอนนี้สี่โมงกับแปดนาทีนี่ครับนี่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 
อะ
สี่โมงกับแปดนาที
มันเหลือเวลาอีกหา
อ๋อ
นะครับ
นาที
ได้อีกหานาทีบ่
สี่โมงกับแปด
เออ
บอกไปก่อนเนาะ
นาที
บอกไปก่อน
ได้ครับ
พอเพิ่นเพิ่นด่าไปก่อนเรื่อยๆ
แมน
ถ้าเปิดไม่ตรงเวลามันจะเคลื่อนนะครับ
อ่า
อ๋อมันจะเคลื่อนบ่
มันจะเคลื่อน
ไม่เปิดเวลาเท่าไหร่
อย่าด่าผมเลยเด้อด่าด่าแอดมินทุกช่องนำเพราะว่าเพิ่นบอกว่า
ตอนนี้เก้านาทีแล้ว เหลืออยู่
อ่า
ให้รอนะครับ
สี่นาที
สิบหกสามนาทีไม่ใช่เหรอ
มันเกินแล้วครับนี่
สิบหกจุดสาม
ฮะ
เกินแล้วน่ะเกินมาแล้ว
มันเกินแล้วเกินมาสามนาที
เกิดแล้ว
โอ้เกินสามนาที
ครับ
เกินสามนาทีแล้วครับ
เอา
เฮฮาเลย
โอ้ยเฮฮาครับ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดและไม่คิดคาด
เฮฮาเลยนะครับ
อ่าอวยๆไปเลยครับหมุนไปเลยครับผม
อ่าครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมุนช้าๆครับ
ครับ
หมุนไปเลยครับ ได้ทุกช่องครับ
เจ็ดสามสามสอง
จะเอ
อุ
หนึ่งหก้สาม
ยบังเอิญคือบังอ่อน
มันมาตรงกันได้จังใดนี่เอา
บ่ได้ครับ คนเปิดกับบ่หูเรื่องเลยครับผม
นี่เป็นลายมือปู่นะครับ
บัวครับ
บูสถาน
เป็นลายมือปู่นะครับ
พิมพ์สามสองกับพี่ล่างสามสองนี่เนาะ
อาจารย์ล้ำบอกขนขนคิงลุกผมกับขนคิงลุกคือกันครับเพราะจะเปิดมา
มาดูเด้อผู้ใดเล่นหวยเล่นเลข
อ่ะ
ไว้ตัวเดียวกันเหรอครับ ตรงเป๊ะเลย
มันมีเลขอย่างแน่นี่สามสามเจ็ดสามสอง
โอ้เปิดแบบได้เลย
หนึ่งหกสามเก้าเจ็ดสอง
เอ้ยของ
ของแท้ได้ดิ
ลืมหยังครับ
แท้เลย
ลืมซ่องบ่
ลืมอยู่บุรีรัมย์บุรีรัมย์ได้บ่ดิ
ลืมซ่องอยู่บุรีรัมย์ตายกู
โอ้ยตายแล้ว
ไอ้บัตรที่นี่
ตายลีลาอยู่นั่นแหละ ตายตาย
อ่า
มองนีลาเฮ็ดให้เพิ่นด่า
อ่าใครยังไม่ด่าฝากด่านะครับ
ใครยังไม่ด่าฝากด่าด้วยนะครับ เพราะว่ายิ่งด่ายิ่งดังโอ้ย
ด่า
ให้คอยบอกไปทั่วแต่นอกพวกเจ้านี่
เขาว่า เขาว่าถ้าเปิดอยู่ที่สุรินทร์จะถูกทุกงวดเลยนะ
มา แมนเที่ยว
เป๊ะเป๊ะเลยนะ
เที่ยวนั้นเปิดยุทธสุรินทร์ก็ถือเนาะ
เจ็ดเก้าตรงๆเลย
อ่าเจ็ดเก้าตรงๆนะครับ
ครับ
อ่าซองนี่ถือว่าเป็นซองแรกแห่งปีนะครับ ปีหกแปดนะครับ
ครับ
ปู่เพิ่งจะปล่อยซองมาเป็นซองแรกนะครับ อ่าซื้อซองนี่หลายๆ คนอาจจะสับสน
ครับ
บางคนบอกว่าซองละห้าหมื่นซองละ
สองละแสน
บัง
แสนซองละ
แสนล้าน
ห้าล้านซองละอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ปู่เลยเปลี่ยนชื่อนะครับ ไม่เอาเป็นซองละล้านซองละหมื่นซองละอะไรไม่เอาแล้ว
ซองนี้ไม่มีราคา
เอาเป็นซองปู่สถานธรรมนะครับซองปู่สถานธรรมเท่านั้นนะครับ ของแท้ของจริงจาก
ปู่สถานธรรม
ปู่สถานธรรมนะครับ
อยู่อำเภอใดตำบลใดครับ
อยู่อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับ
จึ๊บโอ้โห คืองามเทเลขนี่
ไปเบิ่งครับผมฟองซองปู่สถานธรรม
อ่ะครับ ลำลากันไปคร
ครับ
คร
ครั
ั
สวัสดีค่ะ
บครับ
ับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาใคร
สวัสดีครับ
ใครสิดาก็จะด่าหลายเด้อนะครับพี่น้องเนาะเออ
จะได้หลายเลยเด้อ
ให้เราให้จอย
บ่ได้ลีลาครับเปิด
มาได้เวลานะครับผมเนาะ
เปิดตามเวลาอันสมควร
เปิดตามเวลาของปู่สถานธรรมที่ให้
ครับผม
ใครที่ยังไม่ด่า
มานะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนำไปพิเคราะห์พิ